สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของสาระ Microsoft Word สำหรับวันนี้แอดมินก็จะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนพ.ศ.ในครั้งเดียว แต่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งเอกสาร จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยทำเอกสารของปีก่อนๆไว้แล้ว แล้วทีเนี้ยในปีนี้เราอยากเอามาแก้ไข ซึ่งข้อมูลก็จะคล้ายๆเดิม แต่ว่าพ.ศ.จะเปลี่ยนไป แล้วทีเนี้ยพ.ศ.ในเอกสารเยอะมาก ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนทีละตัวจะทำให้เสียเวลา แล้วก็บางตัวอาจจะข้ามไป ทีเนี้ยแอดมินก็จะมาสอนเทคนิคในเรื่องของการเปลี่ยนแค่ครั้งเดียว ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการกด Ctrl แล้วก็ตัว H ก็จะมี Pop up ตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราพิมพ์สิ่งที่ค้นหาเป็นพ.ศ.ปัจจุบัน ตัวนี้จะเป็นพ.ศ. 2564 แล้วก็ตรงคำว่าแทนที่ด้วยให้เป็น 2566 ซึ่งเป็นพ.ศ.ปัจจุบัน หลังจากนั้นให้เราเลือกแทนที่ทั้งหมด ก็จะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมาว่าเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้ว เราได้ทำการแทนที่ทั้งหมด 36 ครั้ง ก็กดตกลง หลังจากนั้นเราก็กดปิดเลยค่ะ เอกสารของเราก็จะเป็นพ.ศ.ปัจจุบันทั้งเอกสาร นี่นะคะ ทั้งเอกสารก็จะเป็น 2566 ทั้งหมด ซึ่งตัวนี้จะทำให้เราสะดวกและก็ทำงานได้เร็วและง่ายยิ่งขึ้น แอดมินก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการทำงานของเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์มาคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนเทคนิคดีๆกันสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ